และในตอนนี้พวกเราทั้งสามได้เข้ามายังโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าที่นี่นั้นจะมีทั้งคุณหมอโรคจิตแล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ อุ้ยโอ้ทุกคนดูบรรยากาศดิบรรยากาศอย่างหลอนเลยอ่ะมันมืดๆเลยที่เนี่ยน้ำเขียวๆนี่คืออะไรอ่ะทุกคนลองเดินเข้าไปใกล้ไหมเผื่อมันจะมีอะไร
อืม อย่าเหยียบอ้วกเด็กนะคะคนไข้อย่าเหยียบอ้วกเด็กนะคะ
วะ
นี่เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเสื้อขาวๆอ่ะ
หมอบอกว่าไงคะอย่าเหยียบอ้วกเด็ก
ตรงนั้นฉันเห็นทางสีแดงๆด้วยอ่ะมันน่าจะเป็นประตูทางออกไม่ก็อะไรสักอย่างปะ
เดี๋ยวหมอเดินผ่านเองค่ะเด็กๆรอข้างหลังหมอนะคะ
หมอตายหมอตาย
หมอตรงนี้มีดีให้ขยับอยู่ทำไมเธอไม่มาตรงนี
หมอวาบ หมอวาบ้
โอเคประตูเปิดแล้วไปเถอะ
ไปกันเถอะ
เผื่อข้างในน่าจะมีคนไม่ก็หมออยู่ที่ไม่ใช่หมอเถื่อนโอ้ยตรงคนมีอีกแล้วทำไงดีอ่ะ
คุณหมอไป
เขาจะไม่กัดเราใช่ไหม
เขาไม่กัดแล้วค่ะน้องเป็นเด็กดีอย่างมากเราจะตายในท้องเด็กได้
น้องเป็นเด็กดีเออ
ข้างล่างนี่เป็นแบบอวัยวะ
เออ
แดงๆน่าจะเป็นอวัยวะของคนไข้พวกนี้ที่คุณหมอโรคจิตได้ทำการผ่าตัดเอาไว้เฮ้ยตรงนี้มีเสียงโหยหวนอะไรก็ไม่รู้อะ
ว้าย
เอ้ยเอ้ยอะไร
มีหมอเถื่อนอีกคนนึงค่ะช่วยหมอจริงด้วย
อุ้ยไหนอะ
อ้า
เสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอ
ว
ว้าหมอเฮ้ยประตูปิดประตูปิดว้าเอือหมอตามหมอไปหมอจะพาเราไปหมอหมอ
มา
อุ้ยโอ้นี่คนตามหมอ
หมอก็ดีหมออีกคนหนึ่งอยู่เหมือนกันค่ะช่วยหมอด้วย
ตามหมอดีกว่าตามหมอโอเคตรงนี้มีลูกศรด้วยทางออกทางออก
ชี ต
ทางออก
ไปไหนวะ
นี่ไงลูกศรทางออกวู
หมอหลง้ทางช่วยหมอด้วย
เดินมาทางออกแล้วมึงเดินเลี้ยวไปไหนวะ
หมอนี่หมอมานี่หมอมานี่ หมอมานี่หมอมานี่หมอมานี่โอเค
<laughs> หมอเถื่อนก็งี้แหละ
กูเห็นไอ้แบมแม่งวิ่งไปทางขวา
เออฉันเห็นเธอวิ่งไปทางขวาอยู่นะ ตามหมอดีกว่าตามหมอโอเคโอเคตรงนี้มีลูกศรด้วย ทางออกทางออก
ชี พ
ทางออกนี่ไงลูกศรทางออกบู
ไปไหนวะ
หมอหลงทางช่วยหมอด้วย เขาเรียกจุกหมอเออ
เออ <laughs> ตกลงไปในสมองสีเขียว
อืมอ่ะโอเค
มาฉันรอ เมื่อกี้น่าจะเป็นบุรุษพยาบาลโรคจิต
เหรอ
มั้ง
ที่นี่หมอเถื่อนค่อนข้างเยอะระวังตัวด้วยนะคะเด็ก
อ้าว
หมอเถื่อนเยอะ แล้วหมอที่มากับเราคืออะไรอะฟี่
เออ น่ะอันนั้นเถื่อนกว่าเยอะเลย
ๆฉันเป็นหมอ ถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อหมอถูกต้องมากกว่า
ขอใบอนุญาตด้วยขอใบรับรองด้วยค่ะ
มึงตกบ่อยจังวะ10 รอบแล้วอะ
มันมีทาง มันมีทางให้โดดอยู่แค่เนี้ย
เออเอาเลยเอาเลยโอเคโอเค ระวังระวังระวัง โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้
อื้อ
เออ
อื้อ เออเออ
โอ้ยโอ้ย
เออ เอออีหมอเถื่อนคนนั้นมันไปไหนแล้ววะ
เป็นไง
เออ
โอเคโอเค
เออ
เออได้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  ว้ายอีพี่หมอผมไม่ไหวแล้วคุณหมอขอพาราด่วน
หมอก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันค่ะ
<laughs>
เออเออเออ
ก็วันนี้เราไม่ได้ไปไหนแน่เลย เราพบคนหัวร้อนอย่าง EA นะคะคนไข้ คนไข้กรุณาเล็งทาง
เดินดีๆ
เออ
โอ้โห
ไหนอุ้ย อุ้ย
เป็นเสียงอันนี้
หมอเช็คพอยต์แล้วค่ะไม่ต้องห่วงหมอไม่ต้องห่วงหมอหมอเช็คพอยต์แล้วค่ะ
จะทำอะไรกันอะ
ฟรีเราด้วยฟรีเราด้วย
อะไรง่ายๆแค่นี้ง่ายๆแค่นี้เธอ
โอเค
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นคิดไปเอง
ฉันเห็นนะฉันเห็นนะ
จิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
ฉันเห็นนะ เออรอดแล้ว
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นจิตปรุงแต่ง
เออระวัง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 
ปรุงแต่ง
เออระวัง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  อุ้ย
จิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่งไม่มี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 คิดมาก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 
อุ้ย
ยังชิวชิวยังชิวชิว
ไป เราไปรักษาคนไข้คนนั้นกันดีกว่า
คนไข้คะ
ช่วงนี้ลมแดด
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นเข็มคุณหมอสักทีคะเนี่ย
ช่วงนี้ลมแดดช่วงนี้ลมแดดไม่มีอะไรมาก
หนูตายเป็นผักเป็นปลาเลยลูก
โอเคโอเคโอเค
<laughs> เอ้ยทำไมไม่ผ่านนาทีวะ
หมอตายด้วย เออ
<laughs> เออ
อันนี้คือ
ระวังอ้วกเด็กรสส้มนะคะ
ไม่น่าใช่มั้งคุณหมอมันมีสะเก็ดไฟขึ้นมาด้วยอะ
พวกเด็กมันสะเก็ดไฟ
อัน นั้นเป็นกากใยส้มที่น้องกินเข้าไป ค่ะ
เออเออ
อ๋อ
โอเคโอเคฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอเค
โอ้โห ไปเหอะไปเหอะรีบเร็วเดี๋ยวหมออีกคนมาตอนนี้ก็คือเราอยู่กับหมอที่ยังมีชีวิตดีอยู่
ยังเป็นมนุษย์อยู่ค่ะยังไม่ตาย
อือฮึ
<laughs> นั้นมั่วเอาไปมั่วๆเผื่อจะถูก อุ้ย
ไปไหนกัน
ใช่ปะ
ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
อัน
ตัวอะไรอ่ะ
คุณหมอ
นี้อะไรเนี่ย
ใครอะ
อะไรวะเนี่ย
เป็น ผู้ป่วย เป็นผู้ป่วยตัวใหญ่
หมอรักษาดิ
นี่ไงหมอเนี่ยหมอเอาอันนี้ไปฉีดให้เขาหรือเปล่าเนี่ยหมดสลิงเลยเนี่ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
เดี๋ยวนะหมอขอเข้าไปดูคนไข้ก่อนคนไข้ทำอะไรหมอมองไงทำไมคะ
เออ
เฮ้ยลองดู
อะไรอ่ะคือต้องทำ
โอ้
เอ๊ะ
ไงอ่ะ
ยเอ้าเอ้า
อุ้ย
หายไปไหนกันน่ะ
เข้ามาในปากเข้ามาในปากน้อง
โอ้โห
อิว
น้องคะมองว่าไงคะอย่าแอบกินมือเพื่อนข้างๆ
อะไรวะเนี่ย
อย่าแอบกินมือเพื่อนเตียงข้าง
<laughs>
อะไรอ่ะ
โอเค
โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะลูกตา
กระเพาะโอ้ยลูกมันมองด้วยมันมองด้วยอ่ะ
ๆว่าหมอคนนั้นไม่มีชีวิตรอดแล้วแหละ
ยุยยุย
อันนี้อะไรเนี่ย
ห้ามเหยียบสมอง
ห้ามเหยียบสีชมพูอ่ะ กูเดินเหยียบเป็นว่าเล่น
ไม่ได้
เออ
เลย
ช่วยด้วย
ฉันจะบอกใครก่อนดีระหว่างคนที่แบบเดินอยู่ตรงนี้กับคนที่เดินอยู่ตรงนี้
รอด้วย
โอเคดูเพื่อนกันดีกว่าไม่รอดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเหยียบที่โครงมาเหยียบที่โครงมาโอเค
เออ
โอเค
โอเคต้อง
อะไรอ่ะ
พยาธิ
ตรงนี้โคตรยากเลย
มาออกบนพยาธิไม่น่าจะเอื้อเอื้อ โอเคโอเคโอเค
เออ
ระวัง
อยากสคริปต์ว่ะ
มันจะผ่านยังไงวะ
เออ อืม
กูรำคาญไอ้เสาที่มันเป็นสมองข้างๆเนี่ย
เออ โคตรเกะกะเอาออกไปดิ มัน ใครมันเป็นคนออกแบบด่านวะ อยากทุบหัวมันชิบหาย
เจเจใจเย็น
เดินมาให้ไปตีเสาก่อนเราก็ <laughs> เปลี่ยนเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านมาผ่านมาผ่านมา
อุ้ย
รอต่อไปเพื่อน
เฮ้ยเกือบผ่านนะเมื่อกี้ โอเคโอเคหยุดก่อนหยุดหยุด เออ
ไปต่อดีวะไปไงต่อดีวะเชื่อเครียด
กูไม่
ผ่านยัง ผ่านยัง
ก็
มึงกูเครียด
เครียดแทน สู้ๆไปสู้ๆอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ
เออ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 
สู้เขาสิวะ
สู้เขาสิวะ สู้เขาสิ
เออ เออ
แบม เหนื่อยอ่ะ พักเหนื่อยก่อน
เชียร์เพื่อนจนเหนื่อยเชียร์เพื่อนจนเหนื่อย แบบเราก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอา
เออ
อุ้ยมีดผ่าตัด ใช่ปะ
เราต้องเหยียบมีดหรือว่าอะไรวะ
เอาแล้ว
ไม่ต้องห้ามเหยียบมีด
เหยียบไม่ได้
ห้ามเหยียบมีดมีดมันคม
มีดมันคม
โอ้ยนี่รอดลงตรงนี้ โอเค
โอเค ไอซื้อ
เออ
ซึ่งข้างบนน่าจะเป็นทางออก
คราวนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ยเหมือนอาหารหมาเลยอะ
<laughs> อาหารหมา
เฮ้ยตรงนี้มีสมองด้วย อ่ะ
มันยึกยือยึกยือด้วยอ่ะ
มันยึกไหน
เออ
บูมันขยับได้เลย
เฮ้ย
เออเออ
ยึกหยุยอี
อิว
มันขยับได้เลย
สมองคน
เออมันยึกยืออ่ะ
เยอะแยะ
เออ
คุณหมอดูแลคนไข้ยังไงให้กินสมองคนเข้ามาอ้ว
โอเคโอเค
สมอง
หมอเห็นก็กินทุกคนตั้งแต่มือหมอยันกระทั่งอะไรก็ไม่รู้อะ
ลอยได้ด้วย <laughs> ลูกกระตาก็กิน
อย่างกระทั่งมีดผ่าตัดยังกินเข้ามาหมอ อยู่ตรงนี้นานไม่ได้กลิ่นเหม็นมากเลย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เหมือนลำไส้เหมือนลำไส้เลยอ่ะ
อะไรเนี่ย โอ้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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะกระเพาะอาหารเหรอตรงนี้
ลำไส้ โอ้ยกริ้งกริ้ง
อ้าว อะไรอุ้ย อ้าว
ตรงไหนเนี่ย
เราออกมาข้างนอกแล้วเราออกจากตูดเข้ามาเหรอเนี่ย
ลอง ใช่ปะ
ออกจากใช่ตูดนะไม่เห็นตูดเลย
ไม่เห็นมีเราทะลุเพดานมาเลย
อะไรอ่ะ
โอ้ อะไร ไปที่ช่องโหว่
ไปที่รูระบายอากาศ
ทางออก
แล้วไฟก็ดับ
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยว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 จุ๊
ว้าวว้า
จุ๊จุ๊
ไปไหนไปด้วย
จุ๊
ว เฮ้ยเราต้องหารูระบายอากาศรูระบายอากาศอยู่ไหน
ไปไหนไปด้วย
เจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วโอ้โห
ตามชื่อไปตามชื่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อยู่ไหนกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ชิต
หมอจะกอดโอ้ยหมอต้องการกอด ฉันเจอแล้วโอเคปีนขึ้นมา โอเครอดแล้ว มีใครรอดหรือยัง
อีหมอนี่ ยางจ้า
นี่ตามมาตามมาตามมานี่
ชิต
ได้แล้ว
ตามเชือก โอเคเดี๋ยวหาแบมทอฟฟี่ มาลงมาข้างล่างมา ภารกิจกอบกู้เพื่อนมา
ฉันกอบกู้เพื่อนไม่ได้ฉันมันแล้วฉันติด
แบมมานี่มานี่โอเคมาตามมาตามมาตามมา ฉันจะพาเธอรอดเอง
สู้สู้
เราจะรอดไปด้วยกัน
มึงกระโดด
<laughs> หมอตรงมาทางนี้เลยตรงมาทางนี้เลย
โอเค
วนแม่งวนเลยวน
ได้วิ่งนำไปยิน
โอเควนนี่กระโดดกระโดดปุ๊บ
ความคิดดีนะ
ไป
มันขึ้นไม่ได้กูแต่กูขึ้นไม่ได้
<laughs> อ้าว
ผีมันเกาะเชือกขึ้นไปอ่ะแต่คือกูขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอ้า
เพื่อ กูขึ้นไม่ได้จริงนะโอเค
รีเซ็ต
เบมมันติด
กูมัน
<laughs>
กูขึ้นทางอื่นอ่ะตรงเรากระโดดใช่ไหมตรง
เออตรงแล้วก็โดด
ขึ้น ไม่ได้อ่ะ
เออ
โอเคโอเคโอเค มีปัญหาตั้งแต่ต้นยันจบ
มันรอดแล้ว
ทางไหนต่อทางนี้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ ท่อระบายน้ำเหรอ
ใช่น้ำเน่าด้วยเห็นปะข้างล่าง
อะไรเนี่ย
เออเป็นน้ำเน่าน้ำเขียวอะ
ไปไหนต่อเนี่ย
โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค มีคนแบบจมน้ำเขียวคุณ
นี่ได้เหรอวะ วะ
อ้าว
ไปไหนต่อเนี่ย
ไอเฟิล
ถ้าโอ้ ไปเรื่อยผ่าตัดไม่ใช่ของผ่าตัดที่แท้จริง อุ้ยมันยังมีเลือดอยู่เลยอะ
อะไรวะเดียวนิดเดียวแล้วเข้า
หมอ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 
สู้
หมอหมอโอเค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 
มันดูหมอจะตกท่ออยู่แล้วอะ
เออ
หมอ เออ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 
เออเออ
เออ ทุกคนฉันได้ยินเสียงลมข้างนอกมีเสียงลมน่าจะเป็นทางออก
เออ ไปดูกัน
ไปดูกัน
เขา
อิสรภาพเอา
เฮ้ย
อะไรอะ
วิ่ง
วิ่งกลับบ้าน
วิ่งอะไรวิ่งบ้าน
อะไรอะ
วิ่ง
วิ่งป่าด้วย
วิ่งบ้าน
วิ่ง โอ้โห
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งทางไหนวะ
วิ่ง ตรงตรงตรง อุ้ยอุ้ยมีท่อด้วยอย่าเหยียบท่อหรือเปล่าฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันทางออกแล้ว
เหยียบไม่ได้
อะไรวะ
ฉันทางออกแล้วว้า
เอ้ยเก่งมาก
ว
เออชิต
ทุกคนแล้วตรงนี้มีเหรียญตาด้วยมันแปลว่าพวกเราพิชิตด่านโรงพยาบาลบ้าได้แล้ว
เย
เอ้ อสักที
สักท
โอ้ไอชิตไม่ขึ้นด้วย
ี เออ
<laughs>
อยาก
มีรางวัลขึ้นด้วย
เล่นอยากเล่นฉันอยากเล่นอ้าว
ยังฝัน
อ้าว
อ้าว
มันแข็ง
เออแข็งมากเลย
หมอจะสาธิตวิธีการเล่นสไลเดอร์ถูกต้องให้ดูนะคะ
ครับคุณหมอ
ดูนะคะ
ครับ
เราต้องขึ้นไปทางนี้นะคะแล้วก็ทิ้งตัวลงมาค่ะ
<laughs> หมอ
แต่มึงเหงาอ่ะ
หมอ โอ้ไม่ได้แล้ว
นี่ค่ะ
คลิปนี้เราต้องไปแล้วคุณหมอบ๊ายบายวู้
ขึ้นด้วยดิ
บ๊ายบา
เย
ย
เย้้ อยากเห็นหมอทิ้งดีอีกรอบอะก่อนปิด
หมอเอาใหม่ดิหม
มา
<laughs> มาขออีกรอบ
อเอาใหม่ดิไม่ทันมอง
เดี๋ยวหมอสอนเล่นตอนใดเล่น เดี๋ยวนะทิ้งตัว
<laughs>
<laughs>